สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจริงๆแล้วมาเที่ยวนะแต่ตอนนี้อยู่กันที่ร้านกาแฟนิธานนะคะแล้วก็เป็นร้านที่ทำ story ได้ดีมากเลยเราก็เลยจะมาคุยเรื่องของการทำคอนเทนต์วันนี้นะคะ จริงๆเป็นอยู่ในคอร์สรับสร้างบ้านนะคะซึ่ง หลายคนเลยที่มาเรียนคอร์สเนี่ยนะคะอยากรู้เรื่องการทำ content marketing ทำยังไงให้ขายบ้านออนไลน์ได้หรือว่าเป็น agent แล้วเนี่ยจะไปทำช่องทางออนไลน์ยังไงนะวันนี้เลยมาร้านนี้ก็เลยมาคิดได้เลยค่ะว่าการจะทำคอนเทนต์หรือจะทำ story เนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสื่ออะไรให้ลูกค้านี่คือแค่ร้านกาแฟนะบอกนี้นะนี่คือแค่ร้านกาแฟเท่านั้นนะคะแต่ว่าเขาทำเราก็ลงทุนใน detail เยอะมากเลยแล้วที่ถ้าเกิดเราเป็น ธุรกิจอสังหาที่มันสเกลใหญ่มากๆหรือเป็นรับสร้างบ้านที่มูลค่าสูงมากๆเนี่ย เราจะตั้ง story อะไรถ้าเราไม่มี story อะไรเลยเราก็คือร้านกาแฟทั่วๆไปถูกไหมร้านกาแฟข้างทางทั่วๆไปแต่วันนี้เราจะไม่ใช่เราจะทำให้รับสร้างบ้านหรือว่าธุรกิจอสังหาของเราเนี่ยมี story นะคะดังนั้นเนี่ยการใส่ detail มันเข้าไปนะคะการตั้งใจทำให้มัน มี story ออกมาเนี่ยมันจำเป็นมากซึ่งวันนี้นะคะในส่วนของ story ที่เราอยากจะทำนะคะอย่างเช่นในส่วนของการทำรับสร้างบ้านนะคะมันจะมี1 2 3 part นะคะ part ที่1เลยคือก่อนสร้างบ้านแก้ปัญหาให้ลูกค้ายังไงนะคะอันที่2ระหว่างก่อสร้างก็คือ process การทำงานจะเห็นว่าเวลาถ้าเกิดสมมติเราไม่ต้องการทำงานระหว่างการก่อสร้างนะคะเราก็ควรจะมีรายละเอียด มี การทำคู่มือระหว่างทางและสุดท้ายคือการส่งมอบการส่งมอบก็จะต้องมีคู่มือหรือว่าเราสร้าง story ของมันให้ นะคะลูกค้าสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปใช้งานได้จริงเพื่อแก้ปัญหานั้นๆและตรงกับกลุ่มเป้าหมายซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องตรงกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มก็ได้นะคะแต่อาจจะ เลือกบางกลุ่มที่เราต้องการหรือแก้ปัญหาให้คนกลุ่มใหญ่ก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยเลยบอกว่าการทำคอนเทนต์หรือการทำคอนเทนต์ออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะในเรื่องของการสร้าง content marketing นะคะหรือว่าการสร้างบ้านแบบนี้นะคะเข้าไปที่นะ LINE @ระเบียงขาวก็ได้นะคะเข้าไปสอบถามข้อมูลนะก็จะเป็นเรื่องของคอร์สรับสร้างบ้านนะคะหรือว่าเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการธุรกิจต่างๆที่ทำ